อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ เช้านี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะด้านตะวันตกของประเทศ ยังมีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงช่วงเช้า เช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก เชียงใหม่ กาญจนบุรี ราชบุรี และจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เช้านี้แฟนเพจจากทองผาภูมิกาญจนบุรี ส่งวิดีโอเข้ามาค่ะ แจ้งถึงสภาพอากาศที่มีฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแรงในช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งฝนที่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ทำให้เช้านี้มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในหลายหมู่บ้านของอำเภอทองผาภูมิค่ะ ซึ่งแฟนเพจแจ้งมาว่ากว่าจะออกมาทำงานได้ลำบากลำบนกันมากเลย ต้องช่วยกันเข็นรถออกมาค่ะ ซึ่งช่วงนี้กาญจนบุรี รวมถึงฝั่งด้านตะวันตกของประเทศที่ใกล้กับชายแดนพม่าค่ะ จะเป็นพื้นที่ด้านรับลมมรสุมนะคะ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก หรือฝนตกเบาบางแต่ตกตลอดทั้งวันค่ะนอกจากด้านตะวันตกของประเทศแล้ว ภาคตะวันออกฝั่งจันทบุรีตราดค่ะ ยังเป็นพื้นที่สีแดงที่ต้องระวังฝนตกหนักมากในช่วงนี้ รวมถึงภาคอีสานตอนบน พื้นที่ใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำ คือช่วงจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มีฝนตกชุกในช่วงนี้ด้วยค่ะ และตั้งแต่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กรกฎาคมไปจนถึงสิ้นเดือน แนวโน้มฝนของประเทศไทยทุกภาคจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม กรมอุตุพยากรณ์อากาศประจำวัน พื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ โดยภาคเหนือ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากคือจังหวัดตาก ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักปานกลาง คือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักคือจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคกลาง พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักคือจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก พื้นที่สีแดงฝนตกหนักมากคือจังหวัดจันทบุรีตราด พื้นที่เสี่ยงฝนปานกลางคือนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี และระยอง ส่วนภาคใต้ฝนอาจจะน้อยกว่าภาคอื่นๆนะคะ แต่ก็มีโอกาสตกหนักในพื้นที่ของภาคใต้ตอนบน ถึงตอนกลางและอันดามันตอนบนค่ะ คือจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ